Just sit and wait till you see me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนาตาอีกแล้วนะคะ
ได้เลย
ใน Namtanlita ตาลิตาตาลิตาตาลิตา Channel วันนี้เราอยู่กับช่างแต่งหน้าดูดู automatic ด้วยอะ
เฮ้ย
เออ
หมุนเองหมุนเองสวัสดีค่ะ
และสไตลิสต์และช่างผมเรามาถ่ายรูปเล่น ถ่ายรูปเล่นยังไงก็ไม่รู้ มีสไตลิสต์มีช่างภาพ มีสตูดิโอ มีช่างหน้าช่างผมพร้อม
เนาะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นลุคไหนอะไรยังไงบ้าง
ไป ไป ไปไหนวะ
ฟ้องหรือยัง
ฟ้องอะไร
โฟกัสปะที่ไปฟ้องร้านนึงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนรวบรวมไว้เยอะๆก่อน
ให้มันท
เราต้องสิบคนก็สิบล้านแล้วค่ะ
ำเออเห็นไหม
เป็นธุรกิจใหม่
เอาไปทำบุญส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปโปะบ้านเนาะ เพราะว่าตอนนี้แบบบ้านยังเป็นหนี้อยู่
ยกหมดเลยค่ะตอนนี้
รบกวนด้วยนะคะใครที่ด่าไว้
เออ
ช่วยสมทบทุนได้นะคะ
กองถ่ายยกหมดเลยค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็เลย
ธนาคารก็
หาอย่างอื่นทำกันก่อน
ต้องหารายได้ทางอื่น
ธนาคารก็ยกค่ะธนาคารก็ยกค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
ยกรถเราไปเลยค่ะยกรถเราไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่อ่ะแล้วเราก็จะทำยังไงอ่ะนี่ก็จะเป็นลุคแรก
เปิดลุกค่ะ
เป็นแบบ reference จากทองกวาว เดี๋ยวเราจะไปหน้าเซตกันนะจ๊ะ อารมณ์แบบสวัสดีวันอังคาร
สวัสดีวันอังคาร
ขนาดคือบอกว่าถ่ายรูปเล่นๆนะ มีแบบช่างลงช่างเล็บมาถึง
เปิดร้านเล็บเลยนะเนี่ย
มาหมดเลย
บูไดมอนด์
บูไดมอนด์
เขาตามหากันตั้งนาน
อันนี้เอาไว้
Blue Diamond ที่หายไป มันอยู่ที่ฉันเอง มันอยู่ที่ฉันเอง
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับพี่เทา
หายใจ หายใจ
ด้วย
ว่าละ
ไม่ได้อยากให้โป๊เปื่อยนะแต่
You see me fly, you know they'll never catch me for it. See me fly, the way I put my finger on it. See me fly, you got it. Then try to tell me you got the wrong guy. See me fly, you know they'll never catch me for it. See me fly, the way I put my finger on it.
ลุคที่สองของเรานะคะ อันนี้ก็ inspire หัวมาจากธิดาสารตายาย
เนี่ย
พร้อมกับมีคลื่นมหาสมุทรแอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกา
แอนตาร์กติกา
แล้วก็ตานี้ก็คือ นกแก้วนกขุนทอง
เออโอเคใช่
สิงสาราสัตว์นี่ก็คืออยู่บนใบหน้า
อ่าธรรมชาติแต่งธรรมชาติ
ใบไม้เขียวเฟิร์นเอยอะไรเอยอยู่บนตาหมดเลย
เออ มา
เทรนด์ใหม่เหรอเนาะเขาต้องแบบใส่ต่างหูอะไรที่มันไม่เหมือนกันแบบแฟชั่นอะเนาะแบบมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วแล้วเราก็จะประโคม
จึ้งอยู่นะผมอ่ะ เออ จึ้ง ประโคมทุกอย่างที่มี
เยอะๆแปลว่าสวย
เท่านั้น
แล้วเราจะมาเปลี่ยนเล็บกันเราเสกเล็บมาเรียบร้อยแล้ว
And wait till you see me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly, the way I put my finger on it.
ไปค่ะ
แรงมาก
A kind man who's honest and who's true.
The kind of man who will love me just the way I am. Who will love me, the good, the bad, the ugly.
Nope.
เล็บเป็นไคลี่ แต่ออกมาเป็นแม่บี
อืม
ตาขอเปลือยๆมองมาแต่ไกลเลยลุคสุดท้ายแล้ว
อืม
ก็จะเป็นแบบขึ้นมาจากหอย
ใช
ขึ้นมาจากท้องทะเล
่
เป็นอารมณ์แบบรูปปั้นเทพนิยายใช่
อารมณ์รูปปั้น เทพนิยายว่าอะไร
วันนี้จะเป็นเทพวินาเทพแห่งความรักอยากให้โลกสงบสุขอยากให้โลกสงบสุขด้วยความรักอู้
หลังกล้องไม่เห็นพูดอย่างนี้ <laughs> เล็บ
นี่คือเล็บ
ใช้ชีวิตยังไง โดเรมอนที่อยู่ที่ฉัน คนรวย
สรุปห้อง
หาย
<laughs> เพิ่งสร้างเองอย่าเพิ่งหายเลย
นอตอออกเพลงนะคะซิงเกิล
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงซันเสิร์ตเพลงซันเสิร์ต
หอยเอ่ยอะไรเอ่ย
ชอบไหม ได้ไหมพี่สาว
ได้เลย พลังกี
เซตเซตนี้ลงปีหน้านะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ behind the scene วันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบบถ่าย shooting นู่นนี่นั่น ก็เดี๋ยวมาดูว่าในคลิปต่อๆไป behind ต่อไปจะมีอะไรนะคะ ก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นอต่อด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย